ราคาขายเพียงแค่ ยี่สิบ บาท รสชาติดีมีคุณภาพแน่นอน สวัสดีครับผมชื่อกายนะครับผมเป็นเจ้าของแบรนด์ finfin นะครับผมก่อนที่จะมาเป็นแบรนด์ finfin เนี่ยคือผมอะมีความฝันที่อยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเอง อยากจะมีหน้าร้านเป็นของตัวเองนะครับผมเหตุผลที่ผมเริ่มทำธุรกิจเนี่ยผมอยากจะส่งมอบของดีของอร่อยให้กับผู้คนนะครับผมหรือว่าเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของแฟรนไชส์ฟินฟินนะฮะเพื่อที่คนที่ซื้อแฟรนไชส์ของเราไปแล้วเนี่ยมีเครื่องมือในการสร้างอาชีพหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจในงบราคาหลักหมื่นเท่านั้นนะครับ จุดเด่นของเรานะครับผมคือราคาขายต่อแก้วเพียงแค่ ยี่สิบ บาทสำหรับชานมไข่มุกนะครับผมอีกทั้งกาแฟสดราคาเพียงแค่ สามสิบห้า บาทต่อแก้วเท่านั้นนะครับผมทั้งหมดนี้บอกเลยว่ารสชาติดีมีคุณภาพแน่นอน
สำหรับคนที่สนใจรูปแบบการลงทุนนะครับ ของเรามีทั้งหมด สาม รูปแบบเบื้องต้นด้วยกัน ชุดที่ หนึ่ง ชุดชงเริ่มต้นพร้อมวัตถุดิบ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท จะได้รับสิทธิการขายกาแฟสด ชานมไข่มุก พร้อมได้รับเครื่องชง เครื่องบด เครื่องซีลแก้ว และอุปกรณ์การชงพร้อมคลาสเรียนสูตรฟรี แถมป้ายแบรนด์ ป้ายเมนูร้านให้ด้วย ชุดที่ สอง ชุดชงพร้อมเปิดร้านแบบ normal ราคา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สิทธิที่ได้รับเหมือนกับชุดที่ หนึ่ง เลย แต่จะได้รับเคาน์เตอร์พร้อมตกแต่งป้ายแบรนด์เรียบร้อย สามารถเปิดร้านขายได้ทันที ชุดที่ สาม ชุดเปิดร้านแบบมืออาชีพ ราคา เก้าหมื่นแปดพัน บาท ชุดนี้เพิ่มรูปแบบของซุ้มที่มีมาตรฐาน มีอ่างซิงค์ล้าง ต่อระบบไฟให้พร้อม ขนาดความกว้าง สองคูณสอง เมตร หรือจะเลือกเครื่องชงขนาด สอง หัว สามารถปรับเซตให้เหมาะกับรูปแบบที่ลูกค้าต้องการได้ ทั้งหมดนี้เราสามารถมา generate กันได้แบบไม่ตายตัว เพื่ออยู่ในความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับ แพ็กเกจแฟรนไชส์ฟินฟินคาเฟ่มีบริการครบวงจรตั้งแต่วัตถุดิบเริ่มต้น การเรียนการสอน การจัดส่งวัตถุดิบ ไม่ต้องจ่ายค่าแฟรนไชส์แพง ไม่มีสัญญาผูกมัดอิสระให้กับการเติบโตของธุรกิจคุณอย่างแน่นอนครับ สาม ขั้นตอนง่ายๆเปิดร้านได้เลย หนึ่ง มัดจำชุดชงเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาท สอง แจ้งทำเลเลือกสถานที่เรียน สาม ชำระค่าแฟรนไชส์เรียนพร้อมเปิดร้านได้เลย แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับฟินฟินคาเฟ่นะครับ